ค่ะ พอลงทอดก็ อย่าลืมกลับด้านนะคะ พอเขาจับตัวสักหน่อยเราก็กลับด้านนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกับปูเป้แม่บ้าน UK อีกแล้วนะคะ วันนี้ปูเป้จะมาทำเมนูปลานะคะ ที่จะทำวันนี้ก็คือทอดมันปลาค่ะ ก็มีส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากมาก ก็นี่เป็นปลานะคะ ปูอยู่ต่างประเทศปูจะใช้ปลาทะเลนะคะ ปลาที่เขาแช่แข็งมา อันนี้เขาเรียกปลา Basa นะคะ ปลา Basa นี้เป็นตระกูลเดียวกับปลาสวายค่ะ ก็เอามาทำทดแทนปลากรายปลาอินทรีบ้านเรานะคะ ก็ใช้ปลานี้แทน แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะคะ หรือว่าที่นี่ปูจะใช้เป็นถั่วที่เขาขายที่นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ มีไข่ไก่ มีใบมะกรูด มีพริกแกง พริกแกงแดงนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี น้ำปลา น้ำตาล รสดีค่ะ แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่เยอะเลย แล้วก็ทำง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบดปลาเลยนะคะ ปลานี้เราไปแช่ ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเย็น หรือถ้าเป็นปลาแช่แข็งมาเราก็เอาไปละลายน้ำแข็งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบดปลาก่อนนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ทีนี้ปูก็จะมาปรุงเครื่องต่อเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบละเอียดกว่านี้ก็บดอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะคะ มาเริ่มเลยนะคะ ใส่ไข่ค่ะ เนี่ยตอกไข่ไก่ฟองหนึ่งใส่ลงไปเลยนะคะ รสดีค่ะ แป้งนะคะ แป้งนี้เอามาช่วยให้เนื้อปลาเขาเกาะตัวดีนะ เพราะว่า ปลาทะเลส่วนมากเขาจะเกาะตัวไม่ค่อยดี เราต้องมีตัวช่วย แล้วก็ น้ำตาลค่ะ น้ำปลาค่ะ พริกแกงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ แล้วก็เริ่มเลยผสม เราจะผสมให้เขาจนปั่นให้เขาเนื้อเนียนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เนื้อเขาก็ เริ่มผสมกันแล้ว ถ้าเขาเหนียวไปเราสามารถเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำลงไปสักหน่อยเป็นน้ำเย็นนะ เดี๋ยวปูจะเติมน้ำนิดนึง รู้สึกเขาจะเหนียวไปนะคะปูก็จะเติมน้ำสักหน่อยนะคะ หอมมากเลย หอมเครื่องแกง เพิ่มน้ำอีกสักหน่อยนะ คือเราก็เติมน้ำกะให้เขา เนื้อเขาเนียนพอดีสวยนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็ผสมกัน นะคะ เหนียวได้ที่เลย เดี๋ยวปูจะปั่นต่ออีกนะคะ ยิ่งปั่นเนียนเท่าไหร่เขาจะยิ่งฟูดีนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ เหนียวได้ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม นี่ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ก็ปั่นพอให้เขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าแบบอย่างนั้นเลย จากนั้นก็สุดท้ายเลยค่ะ เติมถั่วฝักยาวนะคะ หรือว่าถั่วที่นี่ ปูใช้อะไรนะ ตัวบีน ค่ะ กะพอเข้าผสมนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากให้เขาถั่วเข้าละเอียดเข้ากับปลาเราก็ปั่นเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ากันแล้ว ใครชอบถั่วมากถั่วน้อยก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ บางคนชอบใส่ถั่วเยอะก็ใส่เพิ่มลงไปได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูจะตักออกแล้วนะคะ นี่นะคะ ทอดมันปลาของเราเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูก็จะตักออกนะคะ ใส่ชาม แล้วก็สามารถนำไปทอดได้เลย หรือถ้าหากเรายังไม่ทอด เราก็สามารถแพ็ค ใส่ถุงเก็บไว้ได้ค่ะ ใส่ช่องฟรีซก็ได้นะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้เวลาเราจะทานเราก็เอามาให้เขา ละลายน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วค่อยเอามาทอดก็จะรสชาติเหมือนเดิมค่ะ เก็บได้นานค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปั่นผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลาที่ผสมเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ ความเหนียวค่ะเพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ก็จะเหนียวประมาณนี้นะ เนี่ย นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปูก็แบ่งจะทอดวันนี้ แล้วก็ที่เหลือปูก็แพ็คใส่ถุงนะคะ เราจะเป็นถุงแบบซิปก็ได้นะคะ ที่ใส่ เข้าช่องฟรีซได้นะคะ แต่ปูใช้เป็นถุงสุญญากาศแพ็คสุญญากาศแบบนี้นะคะ พอดีมีที่บ้านก็เลยใช้ตัวนี้เลย ก็แพ็คแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซนะคะ สามารถเก็บได้นานค่ะ หลายเดือนเลยนะคะแต่โอเคค่ะ ตัวนี้ก็ปูจะไปเก็บนะคะ แล้วปูจะมาทอดค่ะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมทอดนะคะ น้ำมันใส่กระทะตั้งไฟนะคะ รอให้เขาร้อนแล้วเราค่อยมาทอดกันค่ะ แล้วก็มาทดสอบดูนะคะ ว่าน้ำมันเราร้อนหรือยัง ก็อาจจะเอาเนื้อปลานี้นะคะ โอเคร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดการ ปั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เอาช้อนตัก ปลาเรานะคะ สักช้อนหนึ่งแล้วก็มา ปั้นนะคะ แล้วแต่รูปร่างนะคะ จะเอาหนาเอาบางเอาใหญ่แค่ไหนนะคะ ของปูเอาพอประมาณค่ะ ก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วตักก็ประมาณนี้นะคะ ช้อนหนึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ไซส์เราจะเลือกเลยค่ะ ค่ะ ก็ลงทอดก็ ลืมกลับด้านนะคะ พอเขาจับตัวสักหน่อยเราก็กลับด้านนะคะเพื่อนๆ พอเขาได้ที่ก็อย่าลืมกลับด้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ทอดไฟกลางๆนะคะ อย่าแรงมาก เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะ ไหม้ก่อนที่จะสุกค่ะ ถ้าไฟแรงเราก็ลดไฟลงนะคะเพื่อนๆ ก็ปูจะใส่ทีละไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะได้ทัน เวลาเราคุมไฟเนาะ เพราะถ้าหากว่าไฟแรงหรือว่าอะไรเกิดฉุกเฉินขึ้นมาเราจะได้แก้ไขได้ นะคะ พอเขาเหลืองสวยเราก็เอาขึ้นได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทอดมันปลาที่เราทำวันนี้นะคะ ปูแบ่งทอดประมาณนี้นะคะ ทานคนเดียวเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอาจาดต่อค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำอาจาดกันนะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นน้ำตาลละลายน้ำนะคะ หรือน้ำเชื่อมค่ะ ก็ตามชอบเลยนะคะ จะชอบมากชอบน้อยเท่าไหร่ด้วยเกลือค่ะ เกลือเพื่อนๆก็กะเลยนะคะ จะใส่มากใส่น้อย ใส่ประมาณนี้นะคะ คนให้เขาละลายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ก็ชอบออกรสเปรี้ยวหน่อยก็ใส่เยอะนะคะ คนให้เขาเข้ากันค่ะเพื่อนๆ ชิมรสดูนะคะ ให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ โอเคเลยค่ะ พอดีเลย ในส่วนตัวของปูนะ อย่างเข้ากันได้ที่นะคะ ก็นี่ค่ะ แตงกวา แตงกวาเราก็มาซอยนะคะ ค่ะ ถ้ามันแก่เราก็ปอกเปลือกเนาะ ถ้ามันอ่อนเราก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะเพื่อนๆ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ตามด้วยนี่นะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกสดค่ะ มากน้อยก็ตามเพื่อนๆชอบเลยนะคะ กะเอาเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นน้ำอาจาดที่ทานกับทอดมันเรานะคะ หลังจากได้น้ำอาจาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มค่ะสำหรับจิ้มกับทอดมันปลา หรือถ้าหากบางท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ทานแค่กับอาจาดก็ได้ เดี๋ยวปูทำให้ดูค่ะ นี่ก็เป็นน้ำละลายกับน้ำตาลนะคะ ก็คือน้ำเชื่อมเรานี่แหละ ก็ปูเอาประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพอคลุกคลิก แล้วก็ตามก็เข้าไมโครเวฟค่ะ ประมาณ 1 นาที นี่ก็จะมาเติมนี่นะคะ เติมเกลือนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะคะ นิดหน่อยนะคะ ค่ะ ละลายให้เข้ากัน น้ำจิ้มสูตรนี้จะเป็นสูตรแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็นี่เลยค่ะ ซอสพริกนะเพื่อนๆ ซอสพริกศรีราชาเรา อันนี้เป็นของที่นี่นะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ของไทยแท้ <laughs> ค่ะ นี่นะคะก็ประมาณ 1 ช้อนชาพูนๆค่ะ ก็ละลายเลยนะคะเพื่อนๆ นี้สูตรนี้ทำแบบง่ายเลยค่ะ แบบเร่งด่วน อาจจะไม่เหมือน คนอื่นทำเนาะ แต่นี่เราทำทานเองค่ะ ทำแบบง่ายๆเลย อร่อยเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวปูจะชอบวิธีนี้สูตรนี้นะคะ ค่ะ ก็ชิมรสดูค่ะเพื่อนๆ โอเคเลย ค่ะ พอผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบรสชาติออกเปรี้ยวนิดๆ เพื่อนๆเพิ่มน้ำส้มหรือว่าน้ำมะนาวก็ได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ผักชีโรย ค่ะ ก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันปลาของเราวันนี้นะคะ ทานคู่กับอาจาดแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ
ให้เพื่อนๆดูเนื้อทอดมันเราหลังจากทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็ทานคู่กับ นี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ อร่อยมากค่ะ นุ่มๆเลย ค่ะ เดี๋ยวปูขออนุญาตเพื่อนๆไปทานข้าวก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย